สวัสดีครับผม มาพบกับผมที่ช่องแมงดานาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้จัดมะขามสวนป่ามาให้ชมกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีๆครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก เกือบ2 ทุ่มครับบรรยากาศดีครับเนี่ยมีเสียงฝนตกฟ้าร้องด้วยนะครับ เป็นไงครับ เนี่ยมะขามสวนป่า ได้ทำการปลูกไว้ ทั้งหมด7 ต้นครับ หาหินมาครับเนี่ย มาลง เป็นมะขามสวนป่าครับ เนี่ยเพิ่ง ปลูกได้ประมาณสัก3 วันเองครับเนี่ย เอาโชว์แล้วครับโชว์แล้วครับ มีหินภูเขาด้วยนะครับเนี่ย ขึ้นตามธรรมชาติครับ จัดไป วัสดุก็ง่ายๆครับกระถาง ใช้พลาสติก รู้สึกว่าเขาจะใส่ขนมมาครับเนี่ยขนม เขาใส่ขนมมา ก็เลยเก็บมาครับ เก็บมา ไม่ให้เป็นขยะครับเลยเอามาทำเป็น กระถางสวนป่าเลยครับ ชมดูนะครับ หาหินมา หินก็ใส่ไปทั้งหมด8ก้อนครับเนี่ย หาเก็บเอา เป็นอย่างไรบ้างครับ ดูชมแล้ว ติชมด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาดูก็อย่าลืมติชมด้วยนะครับ ว่าใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้ จะได้แก้ไขครับมือใหม่หัดทำครับ สายมั่วครับเนี่ยสายมั่วมั่วไปเลย ปลูกได้3 วันแล้วครับเนี่ย ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ว่างๆ จะลงทุนซื้อกระถาง เงินก็ไม่มี เลยต้องหาเก็บวัสดุที่เขาทิ้งแล้วครับเนี่ย ให้ชมรอบแล้วนะครับ เนี่ย รอบแล้วครับ เนี่ย บรรยากาศก็ดีจังเลย ฝนตกฟ้าร้องครึ้มครึ้มครับเนี่ย <laughs> ทีแรกใช้เพลงของ ไม่ได้ใช้เพลงของสันติครับ คือว่าเวลาทำบอนไซ ผมก็จะเปิดเพลงฟังด้วย พอดีมีคนเขาบอกว่า อ้าว ไปเอาเพลงลงไปเดี๋ยวเขาก็อะไรอ่ะ จะฟ้องร้องเอานะ เขามีลิขสิทธิ์นะ อ้าว เป็นเรื่องเลย เราไม่ได้เอาเป็นทำเป็นดนตรี เราแค่ฟังเพลงไปทำงานไป แต่มีคนมาว่าอย่างนั้นก็เสียอารมณ์เลยครับ ธรรมดาเราชอบเพลงสันติอยู่แล้ว เราทำงานหรืออะไรเราก็จะเปิดเพลงฟังไปด้วย ถ้าว่าเราเอาเป็นดนตรี เราก็ต้องใช้แค่เพลงเดียว แต่นี่เปิด เจอเพลงไหนฟังเพลงนั้น เขามาว่าอย่างนั้นผมก็เลยไม่เอาเลยครับ สันติ จบข่าว ก็เลยมาหาเสียงกบเสียงเขียดเสียงฟ้าร้องฝนตก เอามาทำ ก็เป็นธรรมชาติดีครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมสับข่าสับตะไคร้เอาไว้ต้มยำกันนะครับ วันนี้ก็ให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม